กระเทียม
อ่า
พริกไทย
อ่า
เกี๊ยมมาไก่
อ่า อันนี้ไก่บ้านเนาะ
แค่บ้าน
อ่าอันนี้ช่างอ๋อยทำ
เดี๋ยวเวลา ขาวไก่ค่อยถ่ายที
อ่า นึ่งไก่บ้าน เมนูไก่บ้านนะครับ เลี้ยงเองนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ ช่างอ๋อยนะครับจัดการกับขนก่อน นะครับอาหารบ้านๆเรา นะครับ เลี้ยงอะไรก็กินอย่างนั้นครับเป็นอาหาร
เยอะ
ฮะ
บัตรมันเยอะ ไก่ไม่เต็มที่
นี่นะครับได้ มีอะไรกินแบบบ้านๆ นะครับเราก็ทำการยัดเครื่อง
เครื่องปรุงที่ทำไว้ กระเทียมพริกไทย เอาแบบง่ายๆเลยเวลากระชั้นชิด
บ้านๆนี่แหละ ไก่บ้านก็ต้องบ้านๆ
ใส่นี้ก่อน ซีอิ๊ว
เมนูนี้ตั้งชื่อเลย
ฮะ <laughs> ไก่นึ่งสมุนไพรเหรอ ช่างไหว
โอ้
ไก่นึ่งอะไร
ไก่นึ่งแบบธรรมดาแหละ
เหรอ
ของเขาเอาขึ้นไปข้างในแล้วนะ
ตอนนี้ใส่จานไว้ก่อน นี่ใส่จานไว้ก่อนคลุกแล้ว
อืม คลุกเลยใช่ไหม เครื่องใน
เราจะ
เดี๋ยวให้
หมักไว้3 ปี
คนกิน <laughs> ไปซื้อกินก่อนพอดีนะอ๋อย
นี่ตะไคร้
ตะไคร้ยัดตัว
แล้วเก็บให้ดีด้วยนะ
เพื่อ
<laughs> สายป่วน
เดี๋ยวเราต้องเก็บขาหน่อย
อืม
แต่เรา หมัก ไหวไปหน่อย
อืม
แต่เรา มีสูตรเด็ดที่น้ำจิ้ม
อ่า
ของเราเอง
อ่า
เมนูนี้เมนู
อ่า นี่เจ็บคองอเข่า อ่า
ไม่เอาหรอกซบปีกไว้ก่อน
อ่า
เพื่อไม่ให้มันกระจาย
อ่า
เราค่อยเติม
อ่า
เราต้องดูว่าไก่เราเหนียวไม่เหนียว
อันนี้ใส่ประมาณ
ใส่ประมาณไปก่อนเดี๋ยวคอยดูเรื่อยๆ
อ่า
แหมตั้ง3 ปีพอจะกินได้คอยดูไปเรื่อยๆ อาจจะหมักไว้หน่อยเพราะเรารีบ
อืม
เดี๋ยวเราจะง่ายขึ้นก่อนเลยนะรอบแรก
ลองเอาถ่านมาลองหน่อยไหมจะได้
ไม่ลองเลย
ไม่เครื่องจะได้นั่นหน่อย
จะลองเหรอ
เออเออเพราะเครื่องมันเยอะหอมเครื่องอ่ะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวจะเอาเครื่องเทศใส่ไปข้างใน
เออ
นี่สำคัญเลยตัวนี้
เออ มากเลย สูตรเชฟอ๋อย ช่างอ๋อย เนาะช่างบ้านไม้ทรงไทยนะครับแต่วันนี้มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นตอนประมาณสัก 2 ทุ่ม <laughs> ถือว่าไม่ดึกมาก
ไอ้ตัวนี้ใครก็ทำได้
นะ
เดี๋ยวมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
เออ อืม
ขอปิดฝานะครับ
มาลุ้นว่าฝาจะปิดได้ไหม ได้ไหม เออฝืนๆหน่อย
เขามีพอดี
เออได้ได้ ไม่ โอเค ได้ แก๊ส คอยสักประมาณ 15 นาทีได้กินไหม
ฮะ
โอเคเรียบร้อย
ครับ ดูการ์ตูนดูละครก่อนได้
โอเค
เข้ามาเจอ ปลูกเองปลูกเอง
นี่ครับ
วัตถุดิบใกล้บ้านไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไร เยอะแยะไปหมด
อ้าว
กล้องมานี่นะครับ ดูรูปแบบว่าที่มันมีนิ่มๆหน่อย
ดูสิ
อันนี้นิ่มเอาได้
ดูสิ โอเค
นิ่ม
เนี่ยสดๆเลยเห็นไหม
อันนี้ไม่นิ่มครับ เอาแค่2 ลูกพอถ้าทำน้ำจิ้ม
เอาเลือกเอา
นี่ไปนี่นะ ยอด
นี่
นี่เปลือกนิ่มครับเอาได้
โอเคโอเค
ไป
เราทำน้ำจิ้มกันมาดูน้ำจิ้มเนาะให้
เราจะทำน้ำจิ้มกัน
หลานนะครับช่างอ๋อย ใส่อะไรไปมั่ง
พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
มะนาวไปเด็ดหลังบ้านมาเมื่อกี้
ก็แล้วแต่นะครับ 4-5 เม็ดก็ว่าไปแล้วแต่ชอบเนาะ พริกที่ซื้อตลาดเนาะเพราะว่า
ใช่
ปลูกแล้ว เพี้ยกิน
ไม่เอื้อมหน่อย
เพราะ ผม อันนี้คืออะไรเชฟ
ผงนัวผงนัว
ผงนัว ง่ายๆนะแล้วแต่เราชอบนะ
น้ำปลา
เอาดูมะนาวครับท่านผู้ชม
มะนาวเนื้อดีจังเลย
เห็นไหม
มะนาวปลูกเอง
ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นแป้นเปลือกบางนะครับตอนนี้ บางไหมอ๋อย
บางนะ
เหรอ อันนี้ตอนกิ่งเอาจากหน้าบ้านตอนน้ำท่วม โหปะกินแตกเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
<laughs>
มะนาวดีป่ะ
ฮะนี่
มะนาวดี
เหรอ
ลองชิมกันไหมอ่ะ
เอาเลยเอา
ให้ผมชิมอ่ะ เค็มอีกหน่อยไหม
บุงว่าไงบุง
ลองชิมดิ
เอาแบบเรียวๆเนี่ย
เค็มหน่อยไหม
เอาแบบเรียวๆกันเป็นไง
เค็มแล้วไม่เปรี้ยว
ได้เนาะ ได้ไหม
มันเค็มอ่ะ
ผมว่าเปรี้ยวมึงบอกไม่เปรี้ยว
เอา
เดี๋ยวลองมะนาวเราปลูกเองไม่เป็นไร มีเป็นสวน
เอา
ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเอารากมาเลยตำใส่ สวยจังเลยมะนาว
ต้นนี้จะโอเคสุดต้นหลังบ้านเนี่ย
บีบสดเดี๋ยวเราไม่ต้องไปคั้นไปเค้น
อืม
ใส่ทิ้งมาเลยครับ สดๆน่าจะดีแล้วล่ะ
อืม
ไม่ดีก็ทำกินเอง
อันนี้หลานเหมือนกันนะครับหลานมาจากสุพรรณ เป็นไงบูม
มาแล้วนะ มาแล้ว
ได้ไป
นี่เอามาทำอะไรเนี่ย
โรยหน้า
เอา
อ้าว
โรยหน้าใครโรยหน้าเชฟ
อ้าวนี่จะตักใส่นี่แล้วนะ
อ่า อ่า
น้ำจิ้ม
อ่า
เดี๋ยวสับไก่ครึ่งตัว
อ่า อืม อ่ะ
สดๆเลยนะ
อ่า เนี่ยได้ไปหลายแก้วแล้ว โอ้โหดูดีว่ะ
นิดนึง
โอ้โหดูดีดูดี ดูดีเนี่ย นึกว่าเป็นแต่ช่างไม้ทรงไทย กุ๊กก็เป็นใช่ไหมเนี่ย
โรยหน้าน้ำจิ้ม
อืม
เอาไป เดี๋ยวจะสับไก่ไปต่อ
อ่า
ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
อืมรากผักชีไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวถ้ากินทำข้าวต้มเลย
อ่าโอเค อ่า ไม่ ปั๊บ อืมเอาใส่เลือดลืม อ่าอันนี้พาดก่อนปั๊บลงไปแล้ว
ใส่ข้างๆพอ
อ่า อืม เหมือนช่างอ๋อยจะดังไปแล้วเนี่ย
ไก่บ้านครับไก่บ้าน
เอาดูเนื้อได้ยัง
รอสับได้เลย
ได้แล้วไง
ก็รอสับได้เลย สดหมดแล้ว
เดี๋ยวซ้อมเปิดไฟหน่อยโอเค หอมเครื่องเหรอ
นะ
โอ้โหโอ้เครื่องสลัดใส่หน่อยจะได้เออหอมว่ะ ตะไคร้เรามาทั้งต้นเลยนะ ตะไคร้ก็ปลูกเองนะที่บ้าน ใครคนปลูกนะ แม่กับลุงเบิ้ม <laughs> เราปลูกเอง ถ้าแม่ได้ยินก็บอกว่าอย่าใช้คำว่าเรา
ไก่อย่างหอม
อืม
ไม่มีเวลา ถ้ามีเวลามันก็ดีกว่านี้
อืม ยังเหนียวอยู่ไหมไก่อันนี้มันไก่บ้านนะ อืม กระจายเลย ไปถึงเสื้อพี่เนี่ยไว้ <laughs> เสื้อขาว
ไม่ได้เลยวะเนี่ย
ไก่มันเหนียวนะไก่สาวนะเนี่ย
แต่สุกนะมันเหนียว
เดี๋ยว ตะกล้องหลบกันไปเป็นแถว
สุกแต่เนื้อตึง
ดูเจ้าบุมถอยเป็นจากฉาก นี่
กระดูกไม่แดงนะ
อ๋อวิธีดูนะก็คือกระดูกไม่แดง
กระดูกไม่แดง
โอเค นะครับเราต้องเว้นระยะห่างกับเชฟนิดนึง เพราะเครื่องกระจุยกระจายหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะให้เชฟอ๋อยเป็นคนสับก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราคอยนะครับ เราคอยที่โต๊ะนะช่างอ๋อยกระโดด
ใช่ คอยโต๊ะ